สวัสดีครับ ร้านทรัพย์โพไพแทรกเตอร์ สาขาสอง อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม บ่ายช่างอยู่อนุพงษ์โพไพรครับ วันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้เป็นอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ได้ด้านหน้าและผานพวน ผานพวนเป็นสอง สองหกนะครับ เป็นผานหก คันนี้เอกสารเป็นชุดจดทะเบียนจากบริษัทนะครับ ยังไม่เป็นเล่มครับยางดีสี่เส้นเครื่องเกียร์ดีครับ จะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนลูกปืนคัดท้ายให้ใหม่ สภาพสวยงาม ท่านใดสั่งไว้นับตังรอเลยนะครับ หรือมาทดลองขับได้ที่ร้านทรัพย์โพไพแทรกเตอร์ สาขาสอง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ที่สามแยกวงเวียนทางออกไปจังหวัดมหาสารคามครับ ติดถนนสี่เลน ไปมาสะดวก เน้นย้ำว่าทางร้านเราขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ขายเป็นเงินสดเท่านั้น ไม่มีผ่อนส่งรายเดือนรายปีนะครับเป็นผาน ยี่สิบสอง หก นะครับ จะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับ รถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด เอกสารเป็นชุดจดทะเบียนจากบริษัทครับ ยังไม่เป็นเล่มนะครับเสียงนิ่มนะครับ ฟังเสียงได้ครับสำหรับท่านใดสนใจโทร ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ด นะครับ ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ด หรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรได้นะครับ หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ได้เป็นขนาดเครื่องยนต์สามสูบครับ สามสิบสี่ แรงม้า ระบบ โฟร์ ยู Drive ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ทางร้านเรายังมีจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถคูโบต้า รถเกี่ยวคูโบต้านะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง ก็จะเป็นชุดใบดันดินหน้า ผานพวนโรตารี่ ผานยกล่อง ผานขุดมันนะครับ มีทั้งใหม่และมือสอง รถเกี่ยวก็มีให้เลือกหลายรายการครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม บวก พลัส ก็มีนะครับ ครับตอนนี้กำลังพาชม รถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้ เป็นชุดจดทะเบียนครับชุดแจ้งจำหน่ายจากบริษัทคูโบต้า ได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังครับเป็นขนาดเครื่องยนต์สามสิบสี่แรงม้า สามสูบครับได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังดันหน้าและผานพวน รับราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด หรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรได้นะครับ หรือว่าทางช่อง YouTube Facebook ของทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ได้ ครับตอนนี้กำลังพาชมวิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ท่านใดสนใจมาทดลองขับได้ที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสอง อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม ไปช่างอยู่อนุพงษ์โพไพร ครับหรือว่าโทรได้ไปที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับแวะชมสินค้าที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาอุดหนุนสินค้าจากทางร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสองทุกๆท่านนะครับ